สลามอะลัยกุมครับพี่ปานเองนะครับเอ่อ อี พี นี้นะครับพี่ปานจะพาพวกเราทุกคนไปที่สถานที่ที่หลายคนอยากจะไปมากๆนะครับเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ได้กล่าวในอัลกุรอานนะครับสถานที่แห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่เอ่ออยู่ในเมืองอัมมานนะครับแต่ว่าออกนอกเมืองจากเมืองอัมมานอันนี้บานอยู่บนรถครับอยู่บนอูเบอร์นะฮะเราจะไปเราจะไปที่ไหนนะแอล
ไปอัซฮาบุลกะฮ์ฟีครับ
อัซฮาบุลกะฮฟีนะครับอัซฮาบุลกะฮฟีนี่เป็นเป็นถ้ำนะฮะเป็นถ้ำที่ได้กล่าวในซูเราะห์อัลกะฮฟีเป็นซูเราะห์ที่สิบแปดนะฮะ
ครับ
ซึ่งในซูเราะห์นี้เนี่ยเขาจะกล่าวถึงชาวถ้ำตั้งแต่อายะที่สิบถึงอายะที่ยี่สิบห้านะฮะถ้าจะไม่ผิด ใช่ไหมแอล
ครับ
แอลแนะนำตัวหน่อยแอล
เอ่อสลามอะลัยกุมครับผมแอลนะครับเรียกเรียกกันสั้นว่าเรียกผมว่าสั้นว่า
ครับ
skinhead แล้วกันครับ
skinhead ทำไมอ่ะอ๋อเรียกผมสั้นๆอ๋อแอล
ผมสั้น
<laughs> ทำไมถึงชื่อแอล
ไม่รู้ครับพวก พี่ชื่อ S M แล้วผมก็ชื่อ L ครับ
อ๋อเป็นน้องสุดท้องแล้วก็ชื่อก็แบบเรียงตามไซส์อะไรเงี้ย
ครับ
เอส เอ็ม แอล
แต่เรียงกลับด้านกัน
อืมอ๋อโอเคแล้วก็อีกคนหนึ่งฮะเป็นเป็นแขกรับเชิญที่มาทุก อี พี แต่พูดน้อยสุดครับอยู่ไหนไม่รู้นี่อนุสลาน
ครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปถ้ำกาฟี่ครับผม
โอเคครับเคยไปยัง
No ครับไม่เคยครับ
ยังยังไม่เคยแต่ว่าอยู่จอร์แดนเป็นสองปีจะสามปียังไม่เคยไปใช่ไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อซาบุลกาฟีเลยนะฮะแต่ว่าประตูเขาอะยังไม่เปิดเพราะว่าเขาเปิดหลังหลังละหมาด ใช่ไหมแอล
ใช่ครับบอกละหมาดดูลี
อัสฮาบ เอ่ออัสฮาบุลกะฮฟีนี่เรื่องราวมันเป็นยังไงนะของใครนะ
เรื่องราวของเอ่อผู้ชายครับเจ็ดคนแล้วก็สุนัขตัวหนึ่ง
ใช่ เอ่อสุนัขที่มีชื่อว่า กิตมิรใช่ป่ะ
กิตมิร
เออ มันเป็นเรื่องราวของเยาวชนทั้งเจ็ดคนที่ หลังจากที่พระเยซูหรือไม่ก็นบีนบีอีซาเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ศาสนาอิสลามในบริเวณของเอ่อเมืองชาวโรมันในสมัยก่อนซึ่งจอร์แดนเนี่ยเป็นเมืองของชาวโรมัน เอ่อให้รู้จักศาสนาอิสลามอะไรต่างๆนานาแล้วก็จะมีเยาวชนที่หันมานับถือศาสนาอิสลามทีนี้เนี่ยกษัตริย์ในสมัยนั้นเขารู้ว่ามีมีเยาวชนเจ็ดคนไป ไปตามศาสนาของนบีอีซานะฮะศาสนาของอัลลอฮ์เขาก็เลยเรียกมาทีนี้พอเขาเรียกมาปุ๊บเขาบอกให้เวลาสามวันให้ให้กลับไปคิดใหม่ว่ามึงจะนับถือศาสนาอะไรอะไรเงี้ย ถ้าไม่งั้นก็คือจะประหารอื ที่กษัตริย์ไม่ประหารเลยคือยังมองว่าเป็นเยาวชนก็เลยยังไม่ประหาร แต่พอหลังจากนั้นคือเยาวชนเขาคิดว่าถ้าเรากลับไปหาศาสนาเดิมเนี่ยถือว่ามันเป็นบาปใหญ่ เขาก็เลยเขาก็เลยหนีหนีออกมาอยู่ในถ้ำที่เราจะไปเข้าแต่เดี๋ยวซึ่งในถ้ำนี้เนี่ยเขานอนประมาณสามร้อยเก้าปี ซึ่งนานมากนะสามร้อยเก้าปีถ้าเทียบกับ
ก็ นาน
นอนแค่ครึ่งวันยังรู้สึกปวดหัวแต่นี่คือสามร้อยเก้าปีในสิ่งที่อัลลอฮ์เขาสร้างมานะครับนี่สุดท้ายเขามานอนที่นี่สามร้อยเก้าปีคือนอนในลักษณะไหนวัลลอฮุอาลัมคือถ้าปกตินอนแค่แป๊บเดียวสักหกเดือนผู้ป่วยติดเตียงก็มีแผล
กดทับ
กดทับใช่ป่ะหลังจากสามร้อยเก้าปีก่อนที่เยาวชนทั้งเด็กทั้งเจ็ดคนจะตื่นเนี่ย ในในสมัยนั้นคือนับถือศาสนาคริสต์แล้วก็เขาเขากำลังถกเถียงกันว่าชีวิตหลังความตายเนี่ยมีจริงไหมอ่ะจนมันเกิดความวุ่นวายกลาหลจนจนกษัตริย์ต้องขอวิงวอนต่อพระเจ้าว่า ให้เหตุการณ์อะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นมาเพื่อให้คนเลิกเถียงกันสักทีแต่ว่าชีวิตหลังความตายเนี่ยมีจริง
ต้อง
สุดท้ายเนี่ยเด็กเจ็ดคนเนี่ยที่ตื่นมาก็ เจ็ดคนนั่งเถียงกันสรุปกูนอนไปกี่วันวะ
อืม
ห้าวันคนนี้บอกว่าหนึ่งวันคนนี้บอกครึ่งชั่วโมง เขาก็ส่งตัวแทนไปหนึ่งคนออกไปซื้อข้างนอก ออกไปซื้อของเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าคือตกใจพ่อค้าแม่ค้าคือไม่รับเงินเพราะเงินที่เขาซื้อเนี่ยเป็นเหรียญที่แบบ สามร้อยปีที่แล้วอ่ะ
ใช่สามปีแล้ว
อืมแล้วก็จนสุดท้ายเรื่องของเขาเนี่ยก็เลยไปถึงหูกษัตริย์ว่าคนนี้เนี่ยมาในคนที่มาจากอดีตสามร้อยปีนู่นนี่นั่นกษัตริย์ก็รู้ว่าอ๋อนี่ไงเด็กเจ็ดคนนี้เนี่ยที่หนีจากกษัตริย์ที่ซอเลมที่จะฆ่าเขา
ที่หายตัวไป
อืมที่หายตัวไปก็นี่ไง แล้วเขาก็เลยรู้รู้เลยว่าในช่วงนั้นคือ อ๋อคืองั้นแสดงว่าชีวิตหลังความตายเนี่ยมันมีอยู่จริงเพราะเห็นตัวอย่างได้จากการนอนสามร้อยเก้าปีเนี่ยมันคือสามร้อยเก้าปีคือ mati dah tadi tiga tiga ratus sembilan tahun ni mati ใน alamat hok tu he hok apa hok raja mitak pada dulu raja mitak atau duk balah ni fok ku duk balah tahu dak atau mati ni boleh hidup kelak sacat um, hidup lepas mati ni ada sungguh dak siapa raja tu doa pada พระเจ้าศาสนาคริสต์ hok hok fok yo tu lah atau mitak hangan ni boleh contoh boleh boleh contoh kata tidur tiga ratus sembilan tahun ni Tuhan boleh bangun. เดี๋ยวพี่บานจะพาพวกเราเข้าไปดูในถ้ำนะฮะว่ามันเป็นยังไงเขาเขานอนกันตรงไหนนะฮะมีอะไรยังไงหรือเปล่า แล้วก็น่าจะมีไกด์เล่าบรรยายด้วยอืม นะครับเดี๋ยวตอนนี้เราขอไปละหมาดก่อนเพราะว่ามันเป็นช่วงของอ่าละหมาดซุฮรีนะครับแล้วเขาจะเปิดหลังละหมาดทุกวักตูนะฮะเดี๋ยวพี่บานจะพาแอลกับบังรุสลันเข้าไปดูนะฮะนี่แอลบอกว่าบังผมจะออกคลิปกับบังด้วยได้ปะได้สิแอลเรามาออกคลิปด้วยกันเป็นแขกรับเชิญในช่อง
เกียรติอย่างยิ่ง
<laughs> เรียกผมสั้นๆว่า skinhead นะฮะเรียกผมสั้นๆว่า skinhead ไปครับ ปกติที่นี่เขาจะเปิดประตูของถ้ำกะฮ์ฟีเนี่ยหลังละหมาดนะฮะ แต่นี่เราละหมาดเสร็จแล้ว วันนี้เรามี เรามีน้องแอลนะครับ ที่จะมา เข้ากล้องกับเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสถานที่ที่ ถูกกล่าวในอัลกุรอานเนี่ย เหมือนกับที่เราจินตนาการหรือเปล่า นี่ จริงๆบานเคยมาแล้วรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็มาอีกรอบ ไปครับแอล แอลรู้ป่ะสองอันนี้อันเนี้ยที่เป็นอันนี้กับอันนี้แล้วก็ที่อยู่ฝั่งโน้นอ่ะมันมันคืออะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้อ่ะบางตอนแรกผมคิดว่าเตียง
มันคือสุสานของของชาวถ้ำทั้งเจ็ด
สาร
ใช่ โครงกระดูกของเขาก็จะอยู่ในนี้
ข้างในนี่เลยนะ
ใช่ แล้วก็ไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจะมีมันจะมีกระจกเล็กๆอ่ะน่ะที่ที่เขาดูอยู่อ่ะนั่นน่ะที่เขาส่องอยู่เราเราดูโครงกระดูกของเขาได้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เขานอนนะฮะนี่แล้วก็ตรงนั้นน่ะจะมีจะมีรูเพื่อส่องแสงระบายอากาศเนี่ยจะเป็นรู นี่นี่คือบริเวณที่เขานอนตั้งสามร้อยเก้าปีนะครับทุกคนนี่ตรงนี้
Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Ini tujuh makam, tujuh kuburan, tujuh orang. Ini kubur nomor satu. Kalau bawah kubur nomor dua, tiga, empat. Ini empat, sini tiga. Jumlah tujuh. Tujuh kuburan kosong, tulang-tulang semua dalam sini, kumpul sini sebelum lima puluh tahun. Ini bintang bukan Jewish, bukan Israel. Kalau Israel enam sudut, ini lapan. Lapan maksudnya tujuh orang satu anjing semua lapan. Tujuh orang tidur in al-fajwa.
Tujuh orang tidur sini tiga ratus sembilan tahun. Kalau anjing, anjingnya tidur di luar. Cahaya matahari masuk from that lubang pada waktu zuhur, waktu sore masuk pintu. Di luar masjid zaman Umawi, di atas masjid tersebut di dalam surah Al-Kahfi. Ini gua was asli sudah renovasi, renovasi terakhir, the white plaster zaman Salahuddin Al-Ayyubi. Ada soalan?
Saya ada soalan. Terima kasih.
Sama-sama.
เป็นไงครับแอล
ครั้งแรกครับก็
ครั้งแรก
ไม่เหมือนที่คิดไว้
ไม่เหมือนที่คิดไว้เนาะ เป็นเป็นเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่อัลลอฮ์กำลังจะสื่อว่าสัจธรรมชีวิตหลังความตายเนี่ยมันคือเรื่องจริง
อืม
มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับอัลลอฮ์ที่จะที่จะปลุกฟื้นคนที่ตายแล้วอ่ะให้มีชีวิตใหม่ คือการนอนอ่ะเปรียบเสมือนว่าการตายทุกคนนึกออกไหมฮะคือคือคือนอนตั้งสามร้อยเก้าปีอ่ะถ้าถ้าพวกเราคิดดูดีๆนะแค่ผู้ป่วยติดเตียงนอนประมาณสักแค่ปีเดียวแบบไม่ขยับอ่ะก็มีแผลมีแผลกดทับข้างหลังแล้วแต่นี่คือนอนสามร้อยตั้งเก้าปีโดยที่ ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ออกไปซื้อของนึกออกปะแล้วก็เงินที่เงินที่จะซื้ออ่ะมันกลายเป็นเงินที่โบราณสองร้อย สามร้อยปีอย่างที่บานเล่ามาเมื่อกี้นี่ข้างหลังที่บานคือถ้ำอัซฮาบุลกะฮ์ฟีนะครับถ้าใครมาจอร์แดนเนี่ยต้องมาที่นี่ แล้วก็ตามที่ไกด์เขาบอกเมื่อกี้ข้างนอกนี้ก็เป็นเป็นเป็นเอ่อมัสยิดที่ถูกกล่าวในในอัลกุรอานนี่ตรงนี้นะครับ จะบอกว่าที่เขานอนสามร้อยเก้าปีเนี่ย bukan kata cerita dongeng, kata tidur tiga ratus sembilan tahun. Ada sebut dalam ayat yang ke dua puluh lima surah Kahfi. Ni hak dia tidur sini. Ni bukan kata sekadar bahang cerita cerita pok ende mak ende dak lah. Cerita sungguh hak tu sebut dalam Quran orang tidur sini tiga ratus sembilan tahun. Ni sini. Nah. Siapa ada peluang boleh mari sini kat mari ziarah insya-Allah. ถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวที่นี่มาเยี่ยมที่นี่นะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ ทุกคนเห็นข้างหลัง Hibban ปะหญ้าสีเขียวอะ หญ้าสีเขียวในดินแดนอาหรับไม่ใช่เรื่องตลกใช่ไหมบัง มันเป็นหนึ่งในสัญญาณของวันสิ้นโลกซึ่งไม่ใช่แค่ในมักกะฮ์หรือว่าในซาอุดิอาระเบียที่นบีกล่าวคือในดินแดนอาหรับถ้าขึ้นหญ้าสีเขียวมันกลายเป็น เรื่องราวที่ ไม่ใช่ปกตินะฮะสุดท้ายแล้วเรื่องนี้เนี่ยเออมันไม่ใช่เรื่องที่อยู่ๆก็มีคนมาเล่าขานต่อๆกันมากับเหมือนกับเรื่องที่ไม่ใช่ที่มาที่ไปมันมีมันมีกล่าวอยู่ในซูเราะห์อัลกะฮฟีอายะห์ที่สิบเอ็ดกับยี่สิบห้าที่บอกว่าคนนอนในนี้นานยาวนานแล้วก็นอนถึงสามร้อยเก้าปีเป็นเป็นอะไรที่ คืออัลลอฮ์นะผู้ผู้มีความสามารถที่แบบ เราคิดยังไงก็คิดไม่ถึง เท่าของเขานะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้บานด้วยครับสำหรับคลิปหน้าให้บานจะไปไหนนั้นอย่าลืมติดตามนะครับปิดคลิปให้หน่อยครับ
อย่าลืมติดตามนะครับ ครับ
ปิดคลิปปิดคลิปพูดพูดยังไงซิปิดคลิปซิ
อ๋อฝากกดติดตามเอ่อ Hibban Vlog ด้วยครับ
ครับ
ครับ
ครับสมัยโก